สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ก็คันนี้เป็น Nissan Frontier นะครับ รถปี 2000 นะฮะ เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง 2.7 นะครับ ใครหาเอาไปใช้งานนะครับ เป็นรถต่อยอดรถทำงานนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ สภาพแบบนี้นะครับ รถอยู่ที่ศรีนครินทร์นะครับ โทรติดต่อประสานงานดูได้นะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆ อยากจะซื้อนะครับ เน้นให้ไปทดลองขับเจรจาหน้ารถนะครับ ดูเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ ห้ามโอนก่อนหรืออย่างไรก็ตามนะครับ ต้องไปทดลองขับเจอรถให้เรียบร้อยนะครับ เช็คเอกสารให้เรียบร้อย นี่นะครับ สภาพแบบนี้ พร้อมใช้งานนะครับ ใครหาอยู่ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ชอบหรือเปล่า ตัดสินใจโทรไปปรึกษาพูดคุยเจรจาต่อรองนะครับ ไปทดลองขับให้เรียบร้อย พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบนะครับ สภาพแบบนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เขาก็ใช้งานอยู่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เอกสารพร้อมโอนหรือเปล่าไปดูหน้างานได้เลย เขาแจ้งมาว่าตอนนี้พร้อมครับ เราก็ต้องไปพิสูจน์นะครับสำหรับคนซื้อ โอเคนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับการมองหารถสวยๆเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้ 79,000 บาทนะครับ เกียร์ธรรมดา 2.7 นะครับ รถปี 2000 สภาพพร้อมใช้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ชวนชมนะครับ ถ้าสนใจติดต่อไปเลย